สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราให้มาชมอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ติดตั้งกันวันนี้เป็น dmax cap นะครับ เป็นชุด 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
Break the chain that keeps me tight. Let me run away to the sky. No tears, no more to say I can cry. I'm running from this fate that's not mine. Break the chain that keeps me tight. Let me run away to the sky. Run away. I just won't I've got to run away. There's no more time I need to run away. To chase my dreams and fly away.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ฟังเพลงผ่านบลูทูธนะครับ ที่เป็นบลูทูธของ ks Sound ชลบุรีนะครับบลูทูธที่ชัดมากๆนะครับ แล้วก็ฟังได้ไกลมากๆนะครับ เชื่อมต่อแบบไร้สาย นะครับ ใครอยากได้ บลูทูธดีๆ เอาไว้ฟังเครื่องเสียงนะครับ เสียงดีกว่าเครื่องเล่นเดิมติดรถ เสียงดีกว่าการใช้สายแน่นอน 100%ผมยืนยันเลยนะครับ เพราะว่าบลูทูธตัวนี้เรา test กันมาเป็นปีแล้ว นะครับ ตอนนี้บลูทูธส่งไปทั่วไทยแล้วนะครับ ลูกค้า ยืนยันหลายคนเลยนะครับว่า ใช้บลูทูธมาหลากหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ของ ks Sound ชลบุรีเนี่ยชัดที่สุดนะครับ อันนี้เป็นชุด 12 นิ้วจากค่าย Exad นะครับ เสียงกลางเป็นของแบรนด์ Orion นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็เข้าไปจองคิวกันได้เลย คู่หน้าเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ คู่หลัง 6.5 นิ้ว เสียงกลาง 4 นิ้ว sub bass 12 นิ้ว Power Amp ของแบรนด์ Audio Cord นะครับ เบสนั้นหนักเร้าใจสุดๆเลยนะครับ ดอกลำโพงน้อยๆแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ให้เสียงได้ทรงพลังไม่ต่างจากดอกเยอะๆแน่นอน เพราะว่าเราใช้ลำโพงเนี่ยคุณภาพสูงนะครับ อาทิเช่น sub Exad แบบนี้นะครับ เบสนั้นหนักมากๆเลยครับ กระแทก หน้าอกหน้าใจแบบ สุดๆเลยนะครับ แถม ตู้เนี่ยนั่งได้สบายนะครับ ไม่ต้องไปเจาะกระบะอะไรให้มากมาย นะครับ เสียงกลางเนี่ยนะครับ แบรนด์ Orion นะครับ เพียงแค่2คู่เนี่ยนะครับ เพียงพอกับการฟังดังนะครับ เพราะว่า Orion เนี่ยมีความไวสูง นะครับ แล้วก็ทนวัตต์ได้สูงนะครับ ความดังความนิ่งของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รหัสเป็น 854Z กับ 654Z นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจะแพงกว่าในชุด 1,000 บาทนะครับสำหรับใครที่จองชุดนี้ไว้รุ่นใหม่มาแล้วนะครับ เพิ่มเติมแค่ 1,000 บาทได้รุ่นใหม่เป็น Orion ปี 2021 นะครับ แรงกว่ารุ่นเก่า ดังกว่ารุ่นเก่าเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้สีตู้ก็ วิบวับวิบวับได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ เป็นสีนิ่งก็ได้นะครับ คันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ เป็นของ Viga นะครับ ค่า CCA หลังจากใส่แล้ววัดแล้ว1,000 กว่าแอมป์ นะครับ1,000 กว่าแอมป์ซึ่งแบตทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ 300-400 แอมป์ เท่านั้นนะครับ ก็รีบจับจองคิวนะครับ เพราะว่าคิวตอนนี้ เหลือน้อยขึ้นทุกทีนะครับสำหรับ ปีนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ